สวัสดีครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องกัมพูชา พี่น้องชาวลาหู่ครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 วันนี้นะครับ มีข่าวการสู้รบหลายพื้นที่นะครับ ในพื้นที่รัฐชิน และในพื้นที่รัฐฉาน ในพื้นที่เขตภูมิภาคครับ ก็มีการสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และ PDF ครับ ครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ วันนี้ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่รัฐชินครับ กองกำลังผสมรัฐชินนะครับ บุกโจมตีกองพันกองบัญชาการตำรวจสันติบาลกลางเมืองฮาคานะครับ ทำให้สมาชิกสภาทหารเจ็ดคนถูกสังหาร วันนี้นะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ กองกำลังผสมนะครับ กองกำลังแห่งชาติชิน CNF ร่วมกับกองกำลัง CDF นะครับ ได้บุกสังหารสมาชิกสภาทหารพม่าเจ็ดคนเสียชีวิตคาที่นะครับ ในเมืองฮาคา สงครามกำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ในพื้นที่เมืองรัฐชินนะครับ หลายๆ เมืองนะครับ นี่ก็เป็นเมืองฮาคาครับ กองพันตำรวจสำรองของรัฐชินนะครับ ในใจกลางเมืองฮาคาถูกโจมตี เมื่อเช้าของวันนี้นะครับ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนี้ยังมีสมาชิกสภาทหารและตำรวจอีกหลายนายนะครับ ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่ก็เป็นการเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับ ระหว่างกองกำลังแห่งชาติชินและกองกำลัง CDF นะครับ ก็ได้ร่วมกันจับมือกันนะครับ สองกองกำลังนะครับ เข้าโจมตีทางสถานีตำรวจพม่านะครับ ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองฮาคานะครับ ก็ทำให้ตำรวจพม่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปหลายนายครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ในพื้นที่เมืองรัฐชินนะครับ ทางกองกำลังแห่งชาติชิน CNF และกองกำลัง CDF นะครับ ก็มีการล้างแค้นอย่างโหดเหี้ยมนะครับ มีการเข้าโจมตีโรงพักตำรวจพม่าและด่านของทหารพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นการตอบโต้นะครับ ที่ทางกองทัพพม่านั้นเคยบุกโจมตีบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ในเมืองตันตะลันนะครับ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไป 160 หลังนะครับ วันนี้ทางกองกำลังผสมนะครับ กองกำลัง CDF และกองกำลัง CNF นะครับ ก็เอาคืนทหารพม่าและตำรวจพม่าอย่างหนักนะครับ มีรายงานข่าวในพื้นที่นะครับ ทางกองกำลังแห่งชาติซินและกองกำลัง CDF นะครับ ปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ ระหว่างกองกำลัง CDF ร่วมกับกองกำลังแห่งชาติซินนะครับ บุกเข้าโจมตีลานหรือว่าโรงพักตำรวจพม่านะครับ ในพื้นที่เมืองฮาคาครับ นะครับ ก็มาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้มีการสู้รบกันอย่างหนักเป็นครั้งแรกนะครับ กองกำลังอารักัน AA และกองทัพพม่า กองกำลังสภาทหารพม่าและกองกำลัง AA นะครับ ก็ซึ่งตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศพม่า นั่นก็คือในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ เมืองหม่องตอนะครับ ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ เทศบาลเมืองหม่องตอนะครับ มีการปะทะกันกองทัพอารักัน AA และกองทัพสภาทหารพม่าในวันนี้นะครับ บนพื้นที่ภูเขานะครับ ใกล้หมู่บ้านทามัน และหมู่บ้านเยนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของรัฐยะไข่นะครับ การสู้รบกันระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพอารักัน AA นะครับ ก็ได้ยุติลงตั้งแต่เมื่อปี พ.ศ. 2020 นะครับ นั่นก็คือปีที่ผ่านมานะครับ ก็ระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะครับ ไม่มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ปีนี้ปี พ.ศ. 2021 นะครับ ก็มีการปะทะกันเป็นครั้งแรกนะครับ ระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพอารักันนะครับ ในพื้นที่บนภูเขานะครับ เมื่อเช้าของวันนี้นะครับ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ บอกกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นนะครับ ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดนะครับ เสียงดังไปในพื้นที่บนภูเขานะครับ ก็อยู่ทางภาคตะวันตกนะครับ ของรัฐพม่านะครับ นั่นก็คือในพื้นที่รัฐยะไข่นะครับ การสู้รบกันระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพอารักัน AA วันนี้นะครับ มีการสู้รบกันอย่างหนักนะครับ แต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ทางฝั่งกองทัพพม่าและกองทัพอารักัน AA นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ กองทัพอารักันก็มีการเสริมกำลังอย่างหนักทุกพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะป้องกันกองทัพพม่านะครับ จะเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยะไข่อีกนะครับ นี่ก็เป็นการเสริมกำลังทุกพื้นที่ของรัฐยะไข่นะครับ กองกำลัง AA นะครับ กองกำลัง AA นะครับ เป็นกองกำลัง กองกำลัง AA หรือว่ากองกำลังอารักกันนะครับ ก็เป็นพันธมิตรกับกองทัพ ซาเนอร์นะครับ ก็นี่ก็เป็นกลุ่มพันธมิตรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เข้าร่วมกับกองทัพพันธมิตรซานเนอร์ว่ากลุ่ม FPNCC นะครับ ก็มีกลุ่มว้าแดงเป็นผู้นำอยู่นะครับ แต่กองทัพอารักกันนะครับ ก็มาเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ รัฐยะไข่นะครับ มีผู้นำก็คือพลตรีทุนแมดนายนะครับ กองทัพอารักกัน AA นะครับ ก็เคยมีการสู้รบกันอย่างหนักกับกองทัพพม่านะครับ สมัยรัฐบาลของนางซูจีนะครับ สมัยรัฐบาลของนางซูจีนะครับพรรค NLD สันนิบาตแห่งชาตินะครับ พยายามที่จะ กวาดล้างและกำจัดกองทัพอารักกันให้หมดไปนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับในทางกลับกัน ทำให้กองทัพอารักกันนะครับ โจมตีทุกรูปแบบนะครับ และมีการจับกุมโต ทหารและตำรวจพม่านะครับ และสมาชิกพรรค NLD ไปเลยนะครับ สมัยรัฐบาลของนางซูจีนะครับ ทำให้นางซูจีนะครับ ก็ได้ สมัยรัฐบาลเก่านะครับ มีการขึ้นบัญชีลำกองทัพอารักกันนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ปีพ.ศ. 2021 นะครับ ทางกบฏมินอ่องหล่ายยึดอำนาจนะครับ และมีการ ปลด กองทัพอารักกันนะครับ ออกจากบัญชีลำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และยังไม่มีการปะทะสู้รบกัน เกิดขึ้นนะครับ แต่ วันนี้นะครับก็มีการปะทะ สู้รบกันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบ1ปีนะครับ ระหว่างกองทัพอารักกันและ กองทัพพม่านะครับ มีการสู้รบกันครั้งแรกครับ ในพื้นที่ บนภูเขาในรัฐยะไข่ครับ นะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีทหารพม่านะครับ ในพื้นที่อำเภอกะทะนะครับ ทหารพม่าได้เสียชีวิตไป 40 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีก 5 รายครับ การสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่อำเภอกะทะทหารพม่า ไล่บาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ ในตำบลกะทะ แหล่งข่าวในพื้นที่ท้องถิ่นหรือว่า KR บอกกับ ผู้สื่อข่าวนะครับ ในพื้นที่ท้องถิ่นว่ามีทหารพม่าได้เสียชีวิต 40 นาย และได้รับบาดเจ็บ 5 นายนะครับ การโจมตีของกองกำลังป้องกันประชาชนนะครับ ในพื้นที่ อำเภอกะทะหรือว่าตำบลกะทะนะครับ ก็มีการสู้รบกันอย่างหนักกับกองทัพพม่า กองกำลังป้องกันประชาชนนะครับไล่วางระเบิดนะครับ ฐานทัพของกองทัพพม่า และมีการเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับ เมื่อเช้าของวันนี้นะครับ เวลา 3 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ของเช้าวันนี้ กองกำลังป้องกันประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลกะทะนะครับ ก็มีการบุกโจมตีนะครับ ฐานเคลื่อนที่เร็วของกองทัพพม่านะครับ และมีการวางระเบิดนะครับ ก็ทำให้ทหารพม่านะครับ เสียชีวิตคาที่ 40 ราย ได้รับบาดเจ็บอีก 5 รายครับ นี่ก็เป็นการโจมตีอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่ตำบลกะทะนะครับ การสู้รบกันครั้งนี้นะครับ เนื่องจากกองกำลัง PDF นะครับ ก็เลยทราบข่าวนะครับว่ามีทหารพม่านะครับ พยายามที่จะเสริมกำลังเข้ามาตั้งฐานทัพนะครับ ในพื้นที่ตำบลกะทะนะครับ ทำให้ทางกองกำลัง PDF นะครับ กองกำลังป้องกันประชาชนนะครับ ก็บุกไปวางระเบิดและเข้าโจมตีนะครับ การสู้รบกันอย่างหนักเมื่อเช้าของวันนี้นะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ได้รับบาดเจ็บ 3 รายนะครับ แต่ก็ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็เป็นการสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่ตำบลกะทะนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคครับพี่น้องครับ การสู้รบกันวันนี้นะครับ เนื่องจากกองทัพพม่าพยายามเสริมกำลังเข้ามารุกรานอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ทำให้กองกำลัง PDF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่ยอมนะครับ ก็มีการเข้าโจมตีทหารพม่าทันทีนะครับ เมื่อรู้ว่าทหารพม่านั้นพยายามเสริมกำลังเข้ามาตั้งฐานทัพในพื้นที่ในตำบลกะทะนะครับ อยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคครับ นะครับ ก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีตำรวจพม่านะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองลัดซินนะครับ ก็ไล่ออกจากสถานีตำรวจพม่าและเข้าร่วมกับกองกำลัง CDF นะครับ ในพื้นที่นะครับ ตำรวจจากสถานีตำรวจเลซูอานะครับ ก็อยู่ในพื้นที่เมืองลัดซินนะครับ วันนี้นะครับก็ทางตำรวจพม่านะครับยศจ่าสิบเอกทั้งสองคนนะครับ ก็ได้ออกจากสถานีตำรวจเมืองเลซูเอานะครับ และเดินทางเข้าร่วมกับกองกำลัง CDF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองลัดซินนะครับ ทางกองกำลัง CDF นะครับ ก็มีการออกมาแถลงข่าวนะครับ ว่ามีตำรวจพม่านะครับ ที่อยู่ในพื้นที่เมืองลัดชินนะครับ 2 นายนะครับ สถานีตำรวจเลซูอานะครับ ก็ได้เข้าร่วมกับกองกำลัง CDF เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมอาวุธปืนประจำกาย 2 กระบอกนะครับ นี่ก็เป็นแหล่งข่าวจากพื้นที่เมืองลัดชินนะครับ ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ว่ามีตำรวจพม่านะครับ 2 นายนะครับ ได้เข้าร่วมกับกองกำลัง CDF นะครับ ในพื้นที่เมืองลัดชินครับ การมาของตำรวจพม่านะครับในพื้นที่เมืองรัชชินครั้งนี้นะครับ ก็จะมาด้วยใจจริงนะครับ หรือว่าจะมาหาข่าวนะครับ เพื่อที่จะ ส่งไปให้กับทางกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายหรือไม่นะครับ ก็ยัง ไม่แน่ใจนะครับว่าการมาของตำรวจพม่าสองนายครั้งนี้นะครับ มาด้วยใจจริงเพื่อที่จะ มาอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนและ ต่อสู้กับกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปหรือไม่นะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นการมาของตำรวจพม่าสองนายนะครับ มาเข้าร่วมกับกองกำลัง CDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่ เมืองรัสซินครับ นะครับก็มาปิดท้ายด้วยการสู้รบกันในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือจังหวัดสีป้อนะครับ การโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับในพื้นที่จังหวัดสีป้อนะครับ3วันติดต่อกันครับพี่น้องครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ก็ยังมีการ สู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่ เมืองสีป้อรัฐฉานภาคเหนือครับ เมื่อวานนี้นะครับทางกองทัพ SSPP และ TNLA นะครับก็เป็น กองทัพที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับ ก็มีการ รวมกลุ่มกันหลายหมู่หลายกลุ่มนะครับ เข้าโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ อยู่ในพื้นที่เมืองสีป้อเมื่อวานนี้นะครับ แต่ก็ สู้รบกันอย่างหนักนะครับ ก็ยังไม่มีรายงานนะครับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ จากการสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่เมืองสีป้อนะครับ ก็ทำให้ พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ ว่านคองสุงนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านหนีการสู้รบ 300 คนนะครับ ไปอยู่ในพื้นที่ ตัวเมืองสีป้อนะครับ การสู้รบกันที่เกิดขึ้นนั้นเป็น รอบนอกเมืองนะครับ พี่น้องไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ ก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับ ต่างก็พากันหนีเข้าไปอยู่ในตัวเมืองหรือว่าในตัว จังหวัดสีป้อนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ไปอยู่ตามวัดวาต่างๆนะครับ การสู้รบที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือวันนี้นะครับกองทัพ SSPP และ TNLA นะครับ ก็ซึ่งเป็น กองทัพที่ค้ายาเสพติดนะครับ พยายามที่จะกวาดล้างนะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ เป็นผู้ที่ มีนโยบายชัดเจนนะครับ ปราบปรามยาเสพติดและ บำบัดให้พี่น้องชาวรัฐฉานนะครับ ไม่ให้ ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและให้เลิกยุ่งกับยาเสพติดนะครับ นี่แหละครับก็ทำให้เป็นเหตุผลสำคัญนะครับทำไมกองทัพ สภากอบกู้รัฐฉานนะครับ และกองทัพ SSPP นะครับ ถึงไม่จับมือกันและ ไม่ร่วมกันต่อสู้กับกองทัพพม่านะครับ ก็มี มีนโยบายนะครับก็ไม่ เหมือนกันนะครับ ก็แตกต่างกันไปนะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ต้องการที่จะปราบปราม ยาเสพติดให้หมดไปจากพื้นที่รัฐฉานนะครับ ส่วนกองทัพ SSPP และกองทัพ TNLA นะครับ อีกหลายๆ หมู่หลายกลุ่มนะครับ ก็ต้องการที่จะ ค้าขายยาเสพติดในพื้นที่รัฐฉานต่อไปนะครับ เพื่อที่จะ หาผลประโยชน์นะครับ ให้กับพรรคพวกของตัวเองนะครับ จะได้มีเงินมีทองเอาไว้ใช้กัน อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ก็อยากให้ ยาเสพติดนั้นหมดไปจากพื้นที่รัฐฉานนะครับ เพื่อที่จะ ให้พี่น้องชาว รัฐฉานของเรานะครับ ก็ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ นี้ก็เป็น นโยบายที่ ขัดแย้งกันชัดเจนนะครับ กลุ่มหนึ่งต้องการกำจัดนะครับ กลุ่มหนึ่งก็ต้องการที่จะ ค้าขายต่อไปนะครับ ก็ทำให้มีการสู้รบกันอย่างหนักนะครับ ในพื้นที่เมืองสีป้อรัฐฉานภาคเหนือครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ